ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้คงต้องจับตาเรื่องของสภาพอากาศแม้ว่าการคาดการณ์จากเมื่อวานที่ผ่านมาจะไม่เป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ไว้ว่าในพื้นที่บริเวณของภาคกลางและกรุงเทพมหานครจะมีฝนเป็นปริมาณที่มากแต่ปรากฏว่าฝนส่วนใหญ่นั้นไปตกตรงบริเวณของพื้นที่ทางภาคเหนือและภาคอีสานนะครับแต่นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ประเทศไทยโดยรวมแล้วยังคงมีฝนเพิ่มอยู่นะครับปัจจัยนั้นก็คือมาจากลมทางด้านมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมนะครับเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงนะครับและอีกปัจจัยหนึ่งนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่ปกคลุมอยู่บริเวณของพื้นที่ภาคอีสานกับพื้นที่ภาคเหนือทำให้ในช่วงของวันนี้นะครับฝนตกอยู่ตรงบริเวณของพื้นที่ทางภาคเหนือ และบริเวณของพื้นที่ทางภาคอีสานครับแต่กรมอุตุนิยมวิทยายังเตือนนะครับสำหรับพื้นที่บริเวณของจันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับยังคงมีฝนตกหนักมากอยู่ณวันนี้รวมถึงบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นระนองพังงาครับก็จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่คลื่นลมทะเลนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังครับเพราะว่าห่างฝั่งนั้นคลื่นจะสูง 2-3 เมตรครับ สัญญาณฝนของการทิ้งช่วงเริ่มที่จะให้เห็นปรากฏแล้วสำหรับในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะครับแต่ปรากฏว่าฝนที่จะตกในช่วงของเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปครับจะไปตกตรงบริเวณของพื้นที่ทางภาคเหนือครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 1-3 กรกฎาคมนะครับว่าในพื้นที่ของภาคเหนือนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการฝนไว้ว่าน่าจะมีฝน80%ของพื้นที่ครับโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ทางภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายจะมีฝนตกมากเป็นพิเศษนะครับในปัจจุบันสภาพอากาศหรือว่าภูมิศาสตร์ของเมืองเชียงใหม่หรือว่าพื้นที่ภาคเหนือมีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดฝนตกก็จะต้องเฝ้าระวังกรมอุตุนิยมวิทยาประเมินไว้อย่างไรไปติดตามกันครับ
คาดว่าจะเป็นกรกฎาคืออาจจะตอบระหว่าง 29 30 มิถุนาต่อไปจนถึงสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคม นะครับซึ่งคาดว่าจะมีฝนทิ้งช่วงในช่วงนั้นเพราะว่าฝนจะเลื่อนไปตกในจีนตอนล่างจริงๆภาคเหนือตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะครับถ้าสังเกตได้จะเริ่มมีน้ำลงเขื่อนภูมิพลมากขึ้นนะครับ ก็ที่ต้องระวังก็คือเรื่องของน้ำป่าหรือดินโคลนถล่มเพราะพื้นที่ภูมิประเทศของภาคเหนือตอนนี้ซึ่งเป็นภูเขาเนี่ยมันมีการ ตัดไม้ทำลายป่าเป็นค่อนข้างมากโดยเฉพาะในช่วงกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยฝนจะตกต่อเนื่อง
มาดูอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงในช่วงของฤดูฝนนะครับในช่วงของสัปดาห์นี้เราเผชิญกับความสูญเสียนั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศนะครับที่ตกตรงบริเวณของพื้นที่รอยต่อจังหวัดระยองและจังหวัดจันทบุรีนะครับในช่วงของฤดูฝนนะครับมักจะได้ยินข่าวแบบนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วก็เป็นความสูญเสียที่หลายๆคนนะครับไม่อาจคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นแต่นี่คือปัจจัยเสี่ยงที่จะต้องเฝ้าระวังครับวันนี้ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์จะเปิดปัจจัยเสี่ยงนั่นก็คือลมฝนจากแนวปะทะบริเวณภูเขานะครับซึ่งเป็นห่วงเวลาอันตรายของการบินนะครับโดยเฉพาะในปี 2554 นะครับเคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ครับแล้วก็ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งสำคัญครับเมื่อปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกับคณะเสียชีวิตพร้อมกันนะครับที่อำเภอนาหมื่นอุทยานแห่งชาติจังหวัดน่านครับสาเหตุเกิดจากสภาพอากาศแปรปรวนต่อมาในปี 2554 ก็เกิดเหตุโศกนาฏกรรมอีกครั้งนะครับในจำนวน 9 วัน 3 ลำซ้อนที่แก่งกระจานครับเมื่อพลตรีตะวันเรืองศรีพร้อมคณะและสื่อมวลชนนำฮอรุ่นแบ็คฮอคไปปฏิบัติภารกิจกู้ฮอรุ่นฮิวอี้ที่ตกนะครับแล้วก็มีทหารเสียชีวิตยกลำ 5 นายครับและล่าสุดนั้นก็คือ 25 มิถุนายน เมื่อสัปดาห์นี้นะครับกองทัพอากาศก็ได้สูญเสียครั้งสำคัญนะครับเมื่อเฮลิคอปเตอร์ตกที่เขาชะเมารอยต่อจังหวัดระยองจันทบุรีมีทหารเสียชีวิต 3 นายครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่ากรมอุตุนิยมวิทยานั้นได้เตือนนะครับสำหรับพายุดีเปรสชันที่เข้ามาในช่วงของวันที่ 15 นะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นดูจากกราฟิกที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับเมื่อลมจากทะเลนะครับได้พัดผ่านเข้ามาเมื่อปะทะกับภูเขาครับมีภูเขาขวางกั้นก็จะทำให้ลมนั้นไปไม่ได้แล้วก็ม้วนตัวนะครับ กลับมาที่เดิมครับเมื่อเฮลิคอปเตอร์พาดผ่านมาตรงบริเวณนี้ก็จะทำให้ถูกม้วนแล้วก็ทำให้เครื่องบินนั้นตกไปได้ไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินนั้นนะครับก็มีความเสี่ยงครับโดยเฉพาะเฮลิคอปเตอร์และนี่คือปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นที่เรามักจะได้ยินข่าวสูญเสียบ่อยครั้งเมื่อเฮลิคอปเตอร์นะครับบินผ่านบริเวณของหุบเขาครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จะต้องระมัดระวังอันตรายครับ และปิดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนือมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนคืนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับภาคอีสานมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออกมีเมฆมากฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคกลางมีเมฆมากฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้ยังมีโอกาสฝนตกนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับและทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับ